สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงกับ KungChae ค่ะ เรามาดูดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมนี้กันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างขอให้ไพ่ทาโร่นะช่วยทำนายดวงชะตาให้ชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ สำหรับในภาพรวมเรื่องของการงานชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะ โดดเด่นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ของคุณเดี๋ยวมันจะค่อยๆนะคะดีขึ้นเรื่อยๆละนะแต่ระวังนิดนึงมีโอกาสมีปัญหากับคนสูงมากๆเลยนะคะจะมีปัญหาปวดหัวในเรื่องของคนนะไม่ว่าจะลูกน้องเพื่อนร่วมงานลูกค้าหรือใครก็ตามนะคะหลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหา เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการงานสูงมากปวดหัวหนักมากนะคะเลือกที่จะไม่ปะทะกับใครทั้งนั้นเลย แล้วโปรเจกต์หรือว่างานของคุณนั้นนะคะจะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นจนถึงสำเร็จและ success ได้อย่างที่หวังและตั้งใจได้นะคะ เรื่องของการงานนะมีเกณฑ์ที่จะมีการติดต่อกลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าๆเจ้านายเก่าเพื่อนเก่าหรือบางท่านอาจจะได้กลับไปทำ เริ่มใหม่ในที่ทำงานเก่าอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะก็โดดเด่นเช่นกันนั่นเองบางท่านนะคะที่ชาวราศีพิจิกอาจจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมาชักชวนคุณไปเริ่มงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆได้เหมือนกันเข้ามาขอความช่วยเหลือหรืออาจจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือก็เป็นไปได้นะคะแต่ปีนี้ชาวราศีพิจิกปวดหัวจังเลยในเรื่องของการงานคุณว่าปวดหัวกับเรื่องคนนี่แหละ ไม่เข้าใจกันอะไรกันก็ไม่รู้นะคะทำให้มันเกิดความเสียหายความวุ่นวายไปหมดทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดและวิตกกังวลมากเลยกับในเรื่องของคนเนาะแต่เวลาค่ะจะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้นพยายามคิดแง่บวกนะคะมองด้านบวกเข้าไว้จริงๆคุณว่าก็มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ในเรื่องของการงานเนาะ ค่ะ ที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะเรื่องของโปรเจกต์ใหม่นี่แหละที่มันจะ มีปัญหาเรื่องคนนะคะ สำหรับหลายๆท่านตัดสินใจไม่ได้เลยจะเอายังไงดีในเรื่องของการงานนะคะเราดูสถานการณ์นิดนึงนะคะแล้วค่อยตัดสินใจ สิ่งไหนที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณที่สุดเลือกสิ่งนั้นนะคะคุณจะทำได้ดี งานที่คุณรักนะคะคุณจะทำได้ดีเช่นกัน ปัญหาเรื่องคนพยายามคิดบวกเข้าไว้อะเขาอาจจะดูแสดงการกระทำหรือพูดจาอะไรออกมาที่ไม่โอเคคุณลองมองด้านบวกสิสิ่งที่เขาแสดงสิ่งที่เขาทำออกมา มันมีเรื่องดีๆอยู่ในนั้นเขาอาจจะหวังดีเราก็ได้หรือว่าเขาอาจจะแค่แสดงออกมาในทิศทางที่ไม่โอเคเท่าไหร่หลายๆท่านได้รับโอกาสใหม่ๆจริงๆนะคะเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เมื่อคุณได้รับโอกาสแล้วคุณทำให้เต็มที่นะคะยังไงคุณทำให้มันสำเร็จได้จริงหลายๆท่านสับสนนะคะในเรื่องของงานจริงๆหรือจะให้เตือนในอีกในหนึ่งก็ให้ห่างๆคนธาตุลมไว้ก็ดีนะคะธาตุลมก็คือกุมเมถุนตุลเนาะดูช่วงเดือนนี้เขาจะเวียงเวียงอารมณ์แปรปรวนนิดนึงเราก็พยายามอยู่นิ่งๆไว้นะคะอยู่ในส่วนของเราที่ของเราไม่ไปยุ่งกับเขาเยอะจะได้หลีกเลี่ยงเรื่องปัญหาที่อาจจะมีปัญหากันไม่เข้าใจกันแล้วก็ปวดหัวมากๆเลยกับเรื่องของงานเกี่ยวกับคนธาตุลมนะคะต้องระวังหน่อยนะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ เรื่องของการเงินชาวราศีพิจิกช่วงนี้เงินหมุนติ้วเหมือนกันนะคะทำงานหาเงินมาได้ก็เอามาหมุนหมดเลยนะคะเอามาใช้เอามาจ่ายเอามาหมุนระวังเรื่องความเสียหายด้วยนะคะของแตกหักพังต้องจ่ายต้องเสียทรัพย์เรื่องอะไรบางอย่างด้วยนะคะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวอาจจะการให้เงินช่วยเหลือคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะอาจจะจ่ายหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้เลยทำให้การเงินเราต้องหมุนเยอะเหมือนกันแต่การเงินดีไหมดีขึ้นเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่จะต้องผ่านช่วงเวลาปวดหัวหรือว่านะคะการหมุนเงินหรือจัดสรรเงินให้ดีนิดนึงในช่วงเดือนนี้เนาะค่ะแล้วก็ เงินที่คาดหวังนะคะกุ้งว่าคุณได้นะคะในช่วงเดือนนี้ใครคาดหวังหรือรอผลอะไรอยู่มันจะได้มานะคะคนช่วยเหลือการเงินมีนะที่มีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือหรือคุณขอความช่วยเหลือเขาได้นั่นเองค่ะในภาพของโชคลาภค่ะไพ่นะคะบอกว่าคุณมีโชคลาภหรือไม่โดดเด่นนะคะ The Star เข้ามาแล้วนะเพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะมีโชคมีลาภได้นะคะชาวราศีพิจิกหลายๆท่านได้โชคเป็นของมีค่านะคะ หลายๆท่านได้โชคจากคนต่างเขาเรียกคนต่างถิ่นโชคจากแดนไกลนะคะหรือจะเสี่ยงโชคได้ไหมได้โดดเด่นเช่นกันใช้ตัวเลขเกี่ยวกับคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาใช้ตัวเลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะได้หมดเลยลองเสี่ยงโชคดูนะคะเปิดดวงค่ะชาวราศีพิจิกแต่ไม่ต้องถึงก็เยอะมากนะคะเรียกว่าเปิดดวงคนจะถูกคนมันจะได้เนี่ยเท่าไหร่มันก็ได้นะคะค่ะ ไม่อยากให้เยอะจนเกินไปเนาะส่วนในเรื่องของความรักของคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงเดือนนี้เขาก็บอกว่าคุณนะคะมี choice มีทางเลือกมีเกณฑ์ที่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจเรื่องของความรักแล้วล่ะอาจจะถึงเวลาที่ถึงสถานการณ์ที่อาจจะต้องชัดเจนคนเก่าๆที่ติดต่อกลับเข้ามาคนใหม่ๆที่มีเข้ามานะคะมันเป็นปัญหาคุณว่านะมันเป็นปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอะไรกันจนคุณรู้สึกว่าคุณต้องเลือกแล้วอ่ะเพราะไม่งั้นจะมีใครบางคนออกไปจากชีวิตคุณแล้วถ้าคุณไม่เลือกเขานะคะเขาก็คงจะไปจริงๆแล้วแหละถึงเวลาที่คุณต้องชัดเจนแล้วแหละว่าคุณควรจะเลือกใคร มันอาจจะคบซ้อนคบกันไปหลายคน อย่างใครที่คบคุยอยู่หลายๆคนคุยอยู่2คนเงี้ยไม่ได้แล้วล่ะนะคะ มันจะมีใครบางคนที่เขาคิดว่าเขาจะไปละ คุณอาจจะต้องชัดเจนให้เขาแล้ว หรือบางท่าน เริ่มมีปัญหากันนะคะ กับคนที่คุยแล้ว ปวดหัวแล้วไม่ไหวแล้ว อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วในเดือนนี้ที่จะทำให้สถานการณ์ความรักมันดีขึ้นนั่นเองส่วนคนที่โสดสนิทไม่มีใครเข้ามาเลย จะต้องมีคนเก่าๆติดต่อกลับเข้ามา คนเก่าๆตรงนี้นะคะ เป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นเป็นคนรัก คนที่เคยเจอเคยรู้จักมีการกลับเข้ามา น่าจะเจอในเรื่องของการงานนะคะ กลับมาเจอในเรื่องของการติดต่อการงาน หรือเขากลับเข้ามาช่วยเหลือช่วย คุณนะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างลักษณะนี้มีเข้ามาด้วย คนใหม่ก็โดดเด่นนะ คนธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามานะคะ ในปีนี้ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นั่นเอง ความชัดเจนหรือการตัดสินใจด้วยหัวใจน่าจะดีที่สุด แล้วก็ อย่างที่บอกว่าความชัดเจนของคุณก็คงมีใครบางคนที่ต้องออกไปนะคะคุณเลือกใครสักคนที่จะเป็นคู่รักของคุณได้ แต่คงจะมีใครบางคนที่กำลังจะออกไปเช่นกัน นะคะ ถ้าคุณเลือก เขาจะยังอยู่ คุณไม่เลือกนะคะ เขาก็คงจะไป เดือนนี้ชาวราศีพิจิกมีคู่มีคนรักได้ไหมได้แล้ว คนธาตุน้ำมาแรงอยู่นะคะธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกที่จะเข้ามารู้สึกดีต่อกันได้ในช่วงเดือนนี้ก็ว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิกหลายๆคนมีคู่มีคนรักได้แล้วเนี่ยดูสิไพ่แหวนมั่นไพ่พระพิฆเนศนะคะ ลักษณะคู่ของคุณก็ support คุณได้ช่วยเหลือคุณได้ เป็นคนที่ให้คำปรึกษานะคะ แนะนำกันรู้สึกดีต่อกันได้ ปัญหาที่มันติดขัดคุณต้องชัดเจนนะคะแล้วล่ะเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมัน go on นะคะ สำหรับความรักของคนที่มีคู่แล้วล่ะ คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ระวังเรื่องความหึงหวงนิดนึงนะ ปัญหาจากคนอื่นที่เข้ามาให้เกิดความหึงหวงกันในกันถึงขั้น มีปัญหาการรุนแรงได้เหมือนกันนะคะ ปวดหัวจังเลยอ่ะ อาจจะมีความเสียหาย เสียความรู้สึกเสียใจนะคะ คำพูดการกระทำอะไรที่มันแรงใส่กันหลีกเลี่ยงมากหน่อยนะคะ ความหึงหวงตรงนี้เกิดจากอะไร คนเก่าๆติดต่อกลับมาหรือเปล่านะคะ คนปัจจุบันไม่โอเค นะคะ อย่าทำอะไรที่เป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหา คุณ control ความรักของคุณให้ดีนะคะ อย่าให้คนอื่นเข้ามาเป็นประเด็นหรือปัญหาทำให้เราคนรักมีปัญหากันทำให้คนรักของเราคิดมากวิตกกังวลแล้วก็เครียดนะคะ ไม่โอเค ชัดเจนไปเลยดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหาตรงนี้ แต่ในมุมกลับกันชาวราศีพิจิกเองก็ได้นะคะ ที่อาจจะเป็นคนที่หึงหวงคนรักกับคนที่เข้ามาไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามนะคะ ถ้าเป็นตัวคุณล่ะที่มีอาการหึงหวงกับการที่เข้ามาของใครก็ตามที่เข้ามาหาคนรักเราในช่วงเดือนนี้ไพ่แนะนำหน่อยนะคะ จริงๆแล้วนะ ไพ่นางฟ้าก็มาละปล่อยวางอย่าไปคิดมากค่ะนะคะ เขาเรียกว่าถ้าคนรักแอบทำอะไรลับหลังหรือเขาแอบคุยแอบอะไรกับใครจริงว่าคุณจะได้รู้นะคะจริงๆเขาก็ยังรักคุณนะค่ะมีปัญหาการรายการนะคะยังมีไพ่เกี่ยวก้อยกันอยู่นะคะยังเป็นไพ่คนรักกันอยู่มีโอกาสทะเลาะกันจริงมีปัญหากันจริงแต่เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากหรือวิตกกังวลจนเกินไปนะคะ ถ้ามันมีอะไรลับหลังมีอะไรไม่ดีเดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละไม่ต้องไประแวงจนเกินไปนะคะค่ะสุขภาพของชาวราศีพิจิกค่ะ โรคคนแก่ก็มาละปวดหลังปวดตัวนะคะ เจ็บออดออดแอดแอดนะคะนิดนึงละในช่วงเดือนนี้ จริงๆก็ไม่มีอะไรหนักๆหรอกนะคะน่าแค่ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะโรคคนแก่ ปวดหลังระวังปัญหาเกี่ยวกับหลังนิดนึงด้วยนะคะ ค่ะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีพิจิกคะ ชาวราศีพิจิกคะในช่วงเดือนนี้การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้คุณหงุดหงิดแต่มันเป็นเรื่องดีนะคะมันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีได้ไพ่ชอบมากอบไพ่ The Sun ที่เข้ามานะคะการเปลี่ยนแปลง มันดีสำหรับตัวคุณคุณอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงหรือมันอาจจะติดขัดเสียหายบ้างมีปัญหาบ้างมันปกติมันต้องมีบ้างอยู่แล้ว นะคะปัญหาใดๆที่เกิดขึ้น วิธีที่1แก้ไขไม่ได้ใช้วิธีที่2แก้ไขไม่ได้เปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆคุณจะเจอทางออกทางแก้ไข นะคะไม่ใช่ใช้วิธีซ้ำๆเดิมๆมันก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆอยู่นั่นเองคุณต้องปรับตัวค่ะอาการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นคุณปรับตัวนะคะเปลี่ยนตัวปรับตัวเองกับสถานการณ์นั้นๆ ปรับสมดุลให้กับตัวเองดีที่สุดนะคะในช่วงเดือนนี้ ไพ่ภาพรวมของคุณในเดือนนี้นะคะชาวราศีพิจิกเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้สึกสับสนลังเลไม่แน่ใจอะไรก็ตามคุณว่ามันจะชัดเจนขึ้นละนะคะจะตัดสินใจอะไรปีนี้ในเดือนมีนาคมคุณว่าคุณก็ควรจะชัดเจนเช่นกันนะคะลักษณะนะ คนที่แอบทำอะไรลับหลังนะคะจริงๆคุณว่าไม่ได้มีผลหรือมีอิทธิพลอะไรกับคุณหรอกช่างหัวมันไม่ต้องสนใจนะคะขอให้คุณแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าเรื่องตัวงานหรือว่าเรื่องของ คนเรื่องอะไรก็ตามเราทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณจะได้รับความยุติธรรมความเป็นธรรมนั่นเองนะคะ เรื่องของความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นก็คือรอบคอบและระมัดระวังเช็คไปเลย รีเช็คนะคะถ้าทำงานเอกสารก็เช็คแล้วเช็คอีกมันก็ลดเรื่องความผิดพลาดตรงนี้ได้นะคะใน ภาพที่ไพ่อยากจะให้คุณทำบุญอะไรนะคะในช่วงเดือนนี้ที่จะโดดเด่นที่สุดของชาวราศีพิจิกนะคะ อยากให้ทำอะไรคะจริงๆถ้าเป็นไปได้อยากให้ทานมังสวิรัติล่ะถ้าไม่ยากจนเกินไปนะคะ ทานผักละเว้นซึ่งเนื้อสัตว์ทำได้ไหมนะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์จริงๆถ้าทำได้ถือศีล8ดีมากนะคะอยากให้ไปถือศีล8ถ้าไม่สะดวกทางมังสวิรัติหรือถือศีลที่บ้านก็ได้นั่งสมาธิสวดมนต์ทานมังนะคะได้เป็นไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้วันที่สะดวกนะคะ1วันอาทิตย์ละวันนะคะทำได้ แค่คุณตั้งใจตั้งจิตที่คิดว่าจะทำก็เป็นผลบุญแก่ตัวคุณแล้วค่ะขอบคุณชาวราศีพิจิกมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยนะคะคลิปใหม่ออกมาเมื่อไหร่ได้ดูทันทีเลยแล้วก็ขอบคุณ นะคะทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆจากใจเลยจริงๆค่ะแล้วก็ขอบคุณเจ้าชะตาทุกๆท่านที่มาดูดวงส่วนตัวกันในทุกๆเดือนด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยมีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ยินดีจะปรับปรุงแก้ไขหรือทำอะไรให้ดีขึ้นนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรบอกได้ยินดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ